ตอนที่1โค้งสายหมอก เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของการเดินทางของผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าดวง ดวงเป็นเด็กสาวอายุ 20 ปี เรียนอยู่ในมหาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในช่วงปิดภาคเรียน ดวงกำลังเดินทางกลับบ้าน ซึ่งบ้านของเธอนั้นต้องผ่านเขาสูงลูกหนึ่ง ดวงสามารถขับรถจากบ้านไปเรียนเองได้ตั้งแต่อยู่ม.6 แล้ว เพราะบ้านของเธอค่อนข้างไกลจากตัวเมือง ทำให้พ่อของดวงสอนเธอขับรถตั้งแต่ม.ปลาย เธอเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยจนถึงวันนี้ ซึ่งวันนี้เป็นวันปิดภาคเรียนวันที่2 เธอเก็บข้าวของเสร็จ กำลังเดินทางกลับบ้าน เนื่องจากวันนี้เป็นวันพระ เธอได้ไปทำบุญตักบาตรตอนเช้าตามปกติของเธอ เมื่อเธอขับรถมาถึงภูเขาสูงลูกหนึ่งก่อนถึงบ้านของเธอ เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมง เมื่อมาถึงระหว่างทางขึ้นเขา เธอจำได้ว่า จะมีโค้งใหญ่โค้งหนึ่งก่อนขึ้นเขา เมื่อเธอขับผ่านโค้งนั้นมา เธอรู้สึกแปลกใจ ทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว แต่ทางข้างหน้า เธอมีหมอกเกิดขึ้นมา เท่านั้นไม่พอยังปกคลุมไปรอบรถของเธอ เธอคิดในใจว่า เกิดอะไรขึ้น เธอมองดูรอบๆทั้งกระจกข้างและกระจกมองหลัง เธอตกใจอย่างมาก เพราะรถที่ตามมาด้านข้างของเธอหายไปหมดเลย เธอเริ่มมองไม่เห็นทางข้างหน้า เธอได้แต่มองตามเส้นถนนลางๆ เธอคิดในใจว่าคงไม่มีอะไรหรอก ทางนี้เป็นทางกลับบ้านทุกครั้ง ไม่เคยเกิดอะไรแบบนี้เลย คงเป็นแค่ภูเขาชื้น หรือบริเวณนี้มีอากาศเย็นปกคลุมเพราะเป็นภูเขาสูง เลยมีหมอกลง แต่เมื่อเธอคิดแบบนั้น เธอต้องเปลี่ยนความคิดทันที เพราะเธอได้ยินเสียงดัง ตึง แล้วก็ตึง ดังมาจากด้านซ้ายด้านขวาของเธอ เธอพยายามมองไปทางที่มีเสียง แต่เธอไม่เห็นอะไร มีแต่หมอกหนาทึบ ดวงเริ่มใจคอไม่ดี เธอจำได้ว่าภูเขาลูกนี้ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงก็จะถึงบ้านเธออยู่แล้ว แต่เสียงตึง ตึงก็ยังได้ยินอยู่ เธอมองไปข้างหน้า เธอต้องตาค้าง ดวงตาของเธอนั้นเบิกกว้าง หัวใจเธอเต้นเร็วมาก แบบไม่เคยรัวมาก่อน เพราะเธอเห็นป้ายข้างทางป้ายหนึ่ง เป็นป้ายไม้เขียนด้วยตัวอักษรสีขาว เธออ่านจับใจความได้ว่า ทางข้างหน้ามนุษย์ห้ามผ่าน ด้วยความตกใจและกลัว แต่เธอก็ยังคงขับต่อไปเรื่อยๆ แล้วคิดในใจว่า นี่ป้ายบ้าอะไรกัน ปกติ ตรงนี้ผ่านทุกครั้งไม่เห็นมีป้ายแบบนี้เลย แล้วใครเอามาตั้งไว้ ใครเล่นอะไรแผลงๆหรือเปล่า เธอรวบรวมสติ เพราะเธอคิดว่า ไม่ปกติแล้ว แปลกมากถึงมากที่สุด ตั้งแต่ผ่านโค้งขึ้นมา เธอยังไม่ทันรวบรวมสติ เสียงตึง ก็ดังขึ้นมา เธอกระตุกอย่างแรง คราวนี้เธอหันไปมอง เธอตาเบิกกว้าง เหงื่อไหลจากหน้าผากเธอลงมา พร้อมอุทานว่า ตัวอะไร นี่คืออะไร เป็นเงาสีดำอยู่ไกลๆ มีหลายเงา เป็นรูปร่างคน มีแต่ขนาดใหญ่มาก บางเงาสูงเท่าตึก3ชั้น บางเงาสูงเท่าภูเขา อยู่ไกลๆ เธอเริ่มสังเกตว่า หมอกจางไปแล้ว แต่ท้องฟ้ามีสีแดงสด แดงเหมือนสีเลือด เมฆรวมตัวเหมือนก่อนฝนจะตก และมีเสียงคลืนคลืนอยู่บนฟ้า ทันใดนั้นมีเสียงตึง ตึง ตึง ด้านข้างดังมา เธอมองตามไป ดวงเห็นเงาคนตัวใหญ่กำลังวิ่งอยู่ วิ่งวิ่งแล้วก็ทรุดลงเหมือนคนก้มหน้าลงพื้นร้องไห้ บางเงาก็ร้องโหยหวน แล้วเงานั้นก็ลุกวิ่งต่อไปอีก บางเงาก็ยืนอยู่เฉยๆ บางเงาก็นอน บางตัวหัวมีไฟลุก บางตัวมีไฟลุกอยู่ที่ตัว เมื่อเธอมองกลับมาข้างหน้า เธอเห็นเงาหนึ่งวิ่งมาทางเธอ กำลังจะวิ่งตัดหน้ารถเธอ เธอเพ่งมองไปยังเงานั้น เหงื่อเธอไหลจากหน้าผากอีกครั้ง มือเธอเย็นเหมือนน้ำแข็ง ตัวเกร็งไปหมด เพราะสิ่งที่เธอเห็น เธอแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองว่า เงานั้นเป็นเหมือนมนุษย์ตัวใหญ่ แต่ร่างกายเปลือยเปล่า ตาลึกและกวง ตัวผอมหนังติดกระดูก ผมเผ้ารุงรัง เงานั้นกำลังวิ่งตัดหน้ารถของดวง เธอหลับตาคิดว่าตัวเองจะไม่รอดแล้ว ในใจคิดว่า คิดถึงพ่อแม่ คงไม่ได้กลับไปพบพวกท่านแล้ว ตึง ตึง เสียงผ่านไป เธอลืมตาขึ้นอย่างรวดเร็ว และเรียกดวงดีก็ว่าได้ เพราะรถของเธอลอดหว่างขาของเงานั้นพอดี เธอถอนหายใจแล้วก็มองไปข้างหน้า แล้วคิดในใจว่า ทำยังไงดี เราอยู่ที่ไหน แล้วจะกลับไปทางกลับบ้านได้ยังไง อยู่ๆ ทางข้างหน้าเธอก็มีเหมือนสะพานขึ้นมา เมื่อเธอขับไปใกล้สะพาน เธอชะลอรถแล้วดูไปที่สะพาน เป็นสะพานไม้ทอดยาว เรียงกันด้วยไม้ซุง มีเชือกผูกด้านข้าง เหมือนสะพานแขวนขนาดใหญ่ พอที่รถของเธอจะผ่านไปได้พอดี แต่เธอไม่มั่นใจ เธอลังเล เธอกำลังตัดสินใจว่าจะเอายังไงดี จะไปต่อหรือหาทางอื่นดู เธอกำลังคิดว่าจะลงจากรถไปดูว่าสะพานแข็งแรงแค่ไหน แต่ในใจนึกก็กลัวไม่กล้าลงไปจากรถ ตอนนั้นเองเสียงด้านหลังก็ดังขึ้นมา แต่คราวนี้เหมือนจะเข้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เธอค่อยๆชำเลืองมองไปที่กระจกด้านหลัง เธอเห็นเงา 3-4 เงา เธอเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง ตอนนี้เธอต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไง ดวงกั้นใจเลือกขับผ่านสะพาน เธอค่อยๆขับเข้าไปในสะพาน เธอโล่งใจขึ้นมานิดหน่อย เพราะสะพานรับน้ำหนักรถได้ แต่เธอไม่มีทางเลือกมากนัก รีบเร่งเครื่องแล้วรีบขับไป สะพานก็โคลงเคลง แต่เธอยังสามารถควบคุมรถได้อยู่ มีเสียงด้านหลังรถหยุดลง เธอชำเลืองมองไปที่กระจกหลัง เธอเห็นเงานั้นมีมากกว่า5เงา แต่เงาไม่กล้าเข้ามายังสะพาน ยืนร้องโหยหวนอยู่ตรงนั้นเฉยๆ ดวงโล่งใจขึ้นมาว่า ทางข้างหน้าอาจทำให้เธอกลับไปทางเดิมไปสู่ทางกลับบ้านของเธอได้ เมื่อเข้าไปใกล้อีกฝั่งหนึ่ง เธอต้องหายใจไม่ทั่วท้องอีกครั้ง เพราะคราวนี้เธอเห็นเงาอีกครั้ง คราวนี้เงานั้นเป็นเงาของผู้หญิงผู้ชายกลุ่มหนึ่ง เปลือยเปล่ากำลังก้มกินน้ำใต้สะพานอยู่ เธอขนลุกขึ้นมาอีกครั้ง เพราะน้ำที่เห็นนั้นเป็นสีแดงเหมือนเลือด และมีสีเหลืองเหมือนน้ำหนอง เงาเหล่านั้นกำลังรุมกินน้ำสีแดงนั้นอยู่ ดวงเห็นดังนั้น เริ่มมีอาการคลื่นไส้อยากจะอ้วกขึ้นมาทันที เธอคิดขึ้นมาทันทีว่า หรือว่าเงาที่เธอเห็นคือเปรต เหมือนในคำสอนของศาสนาพุทธ แล้วเธออยู่ที่ไหน แล้วเธอจะกลับยังไง หรือเธอต้องตายแล้ว โดยที่เธอไม่รู้ตัว ดวงเริ่มตัวสั่น น้ำตาไหลลงมาอาบแก้มของเธอทั้งสองข้าง ดวงเริ่มคิดถึงพ่อแม่ เธอไม่รู้จะทำยังไงดี ระหว่างนั้น เธอก็เริ่มเห็นเงาเหมือนกำแพงอยู่หลังสะพาน และเริ่มเห็นเหมือนสิ่งปลูกสร้างเป็นเงาขึ้นมา ทำให้ดวงเริ่มมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง อาจจะมีคนอยู่ หรือใครก็ได้ ที่จะพาเธอกลับไปยังโลกของเธอ เมื่อเธอข้ามสะพานไปแล้ว เธอเห็นสองฝั่งเป็นเหมือนรั้วแก้วปราสาท ทั้งสองฝั่งมีเทวดาบินอยู่บนปราสาทเหล่านั้น เธอรู้สึกเหมือนเธอรอดแล้ว ดวงเริ่มคิดว่าจะกลับบ้านได้เสียที เธอบอกกับตัวเองว่า ฝั่งนั้นคงเป็นเหมือนนรก แต่ฝั่งนี้คือสวรรค์แน่ๆเลย เรารอดแล้ว คงมีเทวดาสักองค์พาเรากลับบ้านแน่ๆ ปากเธอเริ่มมีรอยยิ้มออกมา เธอกำลังจะจอดรถเพื่อลงไปขอให้เทวดาช่วย ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงตวาดมาว่าอย่าลงจากรถ เธอสะดุ้งขึ้นมาทันที เธอหันซ้ายหันขวาก็ไม่มีใคร เธอมองกลับไปยังเทวดาบนปราสาทนั้น เป็นเวลาพอดีกับฟ้าสีแดงมืดลง มืดแบบมืดมิดไร้ดวงดาว ไร้แสง เธอถึงเอามือทั้งสองข้างปิดปากของเธอเอง เพราะเธอกลัวจะร้องออกมา พร้อมกับตาของเธอเบิกโต เพราะเทวดาที่เธอเห็นอยู่นั้น ร่วงหล่นลงมายังพื้นทั้งหมด แล้วกลายเป็นเปรตตัวใหญ่ขึ้นมา แต่ละตัวร้องอย่างโหยหวน กังวานเข้าไปถึงจิตใจ จนรู้สึกทรมาน อย่างสยดสยอง ไม่มีแล้ว ไม่มีเทวดาสักองค์ ที่ดวงเห็นเหลืออยู่ ภาพตรงหน้าเธอมีแต่ความเป็นเปรตจำนวนมากเกิดขึ้นมาแทน ดวงคิดในใจขึ้นมาว่าไม่รอดแน่ แล้วไม่มีทางไปแล้ว คงกลับบ้านไม่ได้แน่ ความหวังของเธอพังหมด ไม่มีใครช่วยเธอแล้ว ขับรถต่อไปข้างหน้าอย่ากลัว เสียงที่เคยตวาดเธอขึ้นมา ดังอีกครั้ง ดวงเหมือนได้เสียงกระตุ้นเตือนสติเธออีกครั้ง เธอรีบเร่งขับรถออกไปข้างหน้า ตามที่เสียงนั้นบอก เมื่อเธอสั่น มือเธอสั่นอย่างมาก เหงื่อและน้ำตาไหลเป็นทาง แต่เธอก็ยังคงเชื่อในน้ำเสียงนั้นอยู่ เลี้ยวขวาตรงต้นไม้ผูกผ้าแดง เธอก็รีบมองไปที่ต้นไม้ผูกผ้าแดง เหมือนที่เสียงนั้นบอก เจอแล้วต้นไม้ต้นนั้น แต่ไม่มีทางเลี้ยวนี่ มีแต่ทางตรงไป เธองุนงงเป็นอย่างมาก แล้วเธอจึงจะเลี้ยวได้ยังไง ตรงนั้นมีต้นไม้ เธอตัดสินใจขึ้นมาทันที เลี้ยวเป็นเลี้ยว จะชนอะไรช่างมัน เพราะเสียงนี้เคยช่วยเธอมาครั้งหนึ่งแล้ว เธอไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วในตอนนี้ เธอเลี้ยวขวาทันที ตรงต้นไม้คาดผ้าแดง ลืมตาเถอะโยม เสียงดังขึ้นมาจากเธอเลี้ยวขวา เธอค่อยๆลืมตาขึ้นมา เธอเห็นทางลูกรังด้านข้างถนน ลูกรังเป็นป่าทั้งสองข้าง เธอค่อยๆเคลื่อนรถไปข้างหน้า เธอเริ่มสังเกตเห็นทางด้านขวามือข้างหน้า ว่ามีกลดพระที่ใช้ธุดงค์ปักอยู่ และมีพระรูปหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ เธอรีบหยุดรถแล้วลงไปคุกเข่าก้มกราบหลวงพ่อองค์นั้น ดวงรีบกราบขอบคุณหลวงพ่อที่ช่วยเธอไว้ และถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ได้ แล้วเธอต้องทำอย่างไรถึงจะกลับไปยังโลกของเธอได้ หลวงพ่อตอบว่า จิตโยมหลุดเข้ามาอยู่ในภพของเปรต หรือแดนของเปรตนั่นเอง ตอนนี้โยมได้อยู่ในโลกของโยมแล้ว เมื่อหลวงพ่อพูดขึ้นมา ดังนั้นดวงรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก เธอนึกว่าเธอจะไม่รอดซะแล้ว หลวงพ่อเห็น ดังนั้นจึงพูดต่อว่า ตรงโค้งที่โยมผ่านเข้ามานั้น ทางผ่านเป็นทางของภพ น้อยคนนักที่จะหลุดเข้าไป เมื่อหลุดเข้าไปแล้วยากที่คนธรรมดาจะกลับมาได้ เป็นโชคดีของโยมแล้วที่รอดมาได้ เพราะอาตมาปฏิบัติธรรมอยู่บริเวณนี้พอดี จึงพบเห็นและช่วยดึงจิตของโยมกลับมาได้ ดวงได้ยินดังนั้น จึงกล่าวขอบคุณหลวงพ่ออีกครั้ง เพราะเธอไม่คิดว่า เปรตหรือผีจะมีจริง คิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าต่อๆกันมาของคนยุคโบราณ เมื่อเธอพูดจบจึงถามหลวงพ่อว่าทำไมเปรตถึงมีหลายแบบ แล้วทำไมเทวดาที่เธอเห็นจึงเป็นเปรตได้ หลวงพ่อตอบว่า เปรตมีหลายแบบหลายชนิดตามเวรกรรมที่ทำมา อย่างที่วิ่งแล้วลืมแล้วร้องไห้ แล้วร้องโหยหวน เพราะเปรตพวกนี้ได้ยินว่ามีข้าวกินมีน้ำกิน จึงลุกวิ่ง ตัวไหนนอนไม่มีแรงก็พยายามลุกเพื่อจะไปกิน ทั้งล้มลุกคลุกคลาน แต่เมื่อไปแล้วก็ไม่เจอข้าวหรือน้ำ ก็จะทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้ วนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตอนเป็นเปรตคนมักอิจฉาผู้อื่น เห็นคนอื่นมั่งมีทนไม่ได้ เห็นคนยากไร้ก็ดูถูกเขา เห็นทรัพย์สมบัติคนอื่นก็หาทางเอามาเป็นของตัวเอง เป็นคนตระหนี่ ไม่ให้ทาน พวกนี้เรียกว่าเปรตร้าย เปรตหญิงที่กินน้ำเลือดน้ำหนองในสายน้ำ เพราะตอนเป็นคนเห็นสามีตัวเองให้ทาน ให้ข้าว ให้น้ำแก่สงฆ์ ก็สาปแช่งสามี ทำให้ตกเป็นเปรตประเภทนี้ ส่วนตัวที่ลุกมีไฟที่หัว เมื่อเป็นคนเคยไปหลอกคนอื่นเขา บาปกรรมที่เคยทำ เลยทำให้ทุกข์ทรมานอยู่ตลอดเวลา ส่วนที่โยมเห็นเป็นเทวดานั้น กลางวันจะเป็นเทวดา เพราะเป็นผู้ที่รักษาศีล ทำให้มีทิพย์บริวาร เพียงแต่มีส่วนที่ไม่สามารถปฏิบัติได้ แล้วปกปิดเสแสร้งไว้ ทำให้ส่วนนี้ตกเป็นเปรต ในเวลากลางคืน เวียนว่ายอยู่แบบนี้ เมื่อหลวงพ่อพูดจบ ดวงจึงเข้าใจถึงเรื่องบาปบุญกรรมขึ้นมาทันที ดวงจึงบอกหลวงพ่อว่าต่อไปนี้จะหมั่นปฏิบัติธรรมและทำแต่ความดี เพราะไม่อยากตกไปเป็นเปรต จากนั้นหลวงพ่อจึงหยิบพระไม้ออกมาจากย่ามหนึ่งองค์ วางไว้ด้านหน้า แล้วบอกว่า โยมเอาไว้ติดตัว จะได้ไม่ตกไปยังภพภูมิแบบนี้อีก เพราะโลกนี้ยังมีอีกหลายภพนัก ดวงเริ่มเข้าไปรับ แล้วกราบขอบคุณหลวงพ่ออีกครั้ง หลังจากนั้นหลวงพ่อบอกว่าให้ขับรถไปทางข้างหน้าเลี้ยวซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วเลี้ยวขวา จะเจอถนน ดวงกล่าวขอบคุณแล้วรีบขึ้นรถขับออกไป ดวงได้มองไปยังกระจกมองหลังก่อนจะเลี้ยวซ้าย ก็ไม่พบหลวงพ่อแล้ว เหมือนท่านหายไปจากตรงนี้ จากนั้นก็ขับตามที่หลวงพ่อบอกจนเจอถนนเส้นเดิม ที่เคยกลับบ้าน ดวงดีใจมาก และเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย จากประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้ดวงมีเวลาผ่านโค้งไม่หวั่นไหวอยู่ตลอดเวลา
ถ้าชอบฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ